สวัสดีค่ะ 1660903947 PENPISUT VASHIRAREERAT ค่ะ
1660903780 ธนากร อาดำครับ
วันนี้นะคะเราจะมาต่อวงจรมอเตอร์ค่ะ แล้วก็ตอนนี้เรามีบอร์ดแล้วก็ตัว IC ใช้เป็น L293D ค่ะ แล้วก็เราจะมีตัวจ่ายไฟนะคะ เป็นถ่าน Panasonic แล้วก็จะมีมอเตอร์ค่ะ มีน้องหมีเนยด้วย โอเค เราไปต่อวงจรกันเลย เฮ้ยเขาจะเรียงอ่ะ
ต่ออันนี้
อันนี้ไม่ต่อเราจะกันต่อ ไม่ตัวท้าย
รอบท้าย
เอาข้างบนนะข้างบนมา ไม่เอาข้างบนสุดเลยป่ะเดี๋ยว ไม่รู้ยังไง ตัว ลงมาข้างล่าง นี่
อันนี้ลงพวก
อันใช่อัน อันนี้ของ
ลงตายกันดีกว่า
ก็ไม่รู้
มันไม่มีมันนะ สายก็หายไปหนึ่งห้องต้องมี ที่สีแดง
หรอ เราต่ออะไรตามกัน
สายกลางด้วย
นี่ ไม่ต้องเอานี้มาต่ออีกคนนี้มันยาวอ่ะ ก็ขาตัวที่เป็นตัวนี้ แล้วก็อันนี้
คุยกัน มีคนเลย
แล้วก็
แม่งไม่ติดเกียร์
เป็นอีกแล้ว
เป็นพวก
อะไรอันนี้เราต่อเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ลองกลับฐาน ก็คือมันจะหมุนกลับอีกด้านหนึ่ง เก่งจริงดูโว้ยโอ้ย นั่นละ
หันหมดเลย
อ๋อ
หันหมดจริง
เอ้ยหลุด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 
อันนี้ลูก
อ่า จบไปได้ค่ะกับการต่อวงจร ขอบคุณค่ะ